ตรงๆว่าจะโดนเตะปากไม่โดนเตะปากนี่คือการเช็คหน้าเสือเลย
อ่าการเช็คหน้าเสือก่อนเข้าไปดูมันไม่ได้ไปเล่นได้ทุกคนนี่มันตังเต็งยี่สิบเต็งยี่สิบไฮโลเห็นหกสี่มาโต๊ดหกสี่ทีห้าพันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า พี่บอยมีแผนไหนเล่นได้ตังค์บ้างพี่ไปแทงเจ้าพี่เจ้ามือสู้เทมากเลยอ่ะ
เอา เอาแบบไปแทงเจ้าเลยนะถ้าเกิดเจ้ามือสู้เทเนี่ยช่างบอยจะมีแผลหนึ่งน่าเล่นมากๆนะครับคือเล่นเนี่ยเล่นกับฝาวัดดวงนะ
อ่า อ่า อ่า
ต้องเล่นกับฝาวัดดวงจานวัดดวงลูกวัดดวง
อ่า
ลูกใครก็ได้ไม่เกี่ยวนะครับ
แล้ววิธีการเล่นมันเล่นยังไงพี่
อ่าวิธีการเล่นเล่นไม่ยากไม่ซับซ้อนใช้คนเล่นแค่สองคนคนนึงเนี่ยจะเป็นคนดูจอให้เรา
อ่า
นี่จะเปิดจอไว้แบบนี้นะครับอ่าเราก็ส่งซิกกันแล้วกันว่าเราจะให้ดูจอตอนไหนไม่ดูจอตอนไหนเพราะเราไม่ได้ไปเล่นทุกเปิดนะครับ
ไม่ใช่ฝาจอนะ
ไม่ใช่ฝาจอเพราะฝาเนี่ยเป็นฝาวัดดวงเวลาเราเล่นเจ้าสมมติเจ้ามือเขย่าไปแบบนี้ใช่ไหมพอเจ้ามือเขย่าไปแบบนี้อ่าเจ้ามือฟังนะถ้าเกิดเจ้ามือให้เทนะเจ้ามือให้เทเราก็เทเข้าไปแค่นี้พอนะครับ
อ่า อ่าฮะอ่าเปิดนี้แทงห้าสี่
อ่าทีนี้ อ่าแบบนี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าเล่นอะไรเราก็เล่นยาวๆห้าสี่
อ่าโอ้
นะครับประมาณนี้ไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับ
นี้ไม่ใช่งานเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ไม่ใช่งานเปอร์เซ็นต์มันเห็นทีสองตัวสามตัวมันจะเป็นงานเปอร์เซ็นต์ได้ไงแบบนี้ถ้าเกิดเห็นไฮโลแบบนี้เล่นไม่ได้ตังค์ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วแต่ก่อนช่างบอยนะครับเป็นคนเล่นนะครับช่างบอยจะชอบเล่นมากๆเลยแผนเนี้ยหลักการของมันเนี่ยคือเราต้องไปเช็คงานก่อนช่างบอยเป็นคนเล่นช่างบอยก็ต้องรู้วิธีการเช็คงาน
อ๋อ
นะ
คือถ้าเกิดพูดตรงๆว่าจะโดนเตะปากไม่โดนเตะปากนี่คือการเช็คหน้าเสือเลย
อ่าการเช็คหน้าเสือก่อนเข้าไปดูมันไม่ได้ไปเล่นได้ทุกคนนี่มันไม่ได้ไปเล่นได้ทุกเจ้าแต่มันมีวิธีการดูว่าอ่าเจ้ามือเนี่ยคนนี้เขารู้แผนนี้หรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่รู้เล่นได้งานผ่านเล่นได้เลย
อ่า อ่าก็คือไม่เสี่ยงด้วย
อ่าไม่เสี่ยงด้วยถ้าเกิดแผนแผนนี้งานผ่านเล่นได้ตังค์แน่นอนเพราะมันไม่เสี่ยงเนี่ยมันเห็นทีสองตัวสามตัวไม่มีการผิดพลาดอยู่แล้ว
อ่าแล้วผมมือใหม่อ่ะพี่
ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้เทคนิคการซ้อมนะครับต้องซ้อมซ้อมไม่เยอะหรอกวันละยี่สิบนาทีสักสามวัน สองสามวันก็เป็นแล้วซ้อมไม่ยากไม่ซับซ้อน
อ่าอย่างนี้ผมมาหน้าร้านได้ไหมพี่ผมอยาก
มาหน้าร้านช่างบอยก็
อยาก อยากให้สอนจับมือทำเลยอ่ะ
แบบนี้ง่ายเลยถ้าเกิดมาหน้าร้านเนี่ยช่างบอยจะสอนให้ตั้งแต่อยู่หน้าร้านเลยว่าอ่ามันเล่นแบบไหนมันเช็คแบบไหนดูยังไง
อ่าขอขออีกทีก่อนจากได้ไหมพี่
นะครับ อ่ะมาดูนี่นะ
อ่าเดี๋ยวเปิดเปิดก่อนนะ
อ่ะเปิดจอนี่เราก็ส่งซิกสมมติว่าเราจะเล่นเปิดนี้เราก็ส่งซิกให้ให้เพื่อนเราอ่าเป็นคนเปิดจอมาใช่ไหมเราเราก็เปิดจอรอแบบนี้อ่ะเจ้ามือเขย่ามาไป
อ่า หกสี่
อ่าแบบนี้เห็นหกสี่สองเมตรเนี่ยก็เล่นยาวๆแล้วไม่ต้องไปตกใจแล้วเห็นไหม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งช่างบอยให้ดูไม่ได้นะครับเพราะเวลาคนเอาไปเล่นนะครับจะเล่นไม่ได้นะครับ
อ๋อพี่บอยเวลาดูมันก็ดูใช้เวลาแป๊บเดียวนี่ใช่ไหม
มันใช้เวลาไม่เกินสองวิหนึ่งสองนี่ต้องไปเลย
อ่า อ่า
สมมติว่าเขย่าเลยนะปั้งเทมาปั้งหนึ่งสองปั้งต้องเรียบร้อยเลย
อ่าแล้วแผลแผลมันไม่ได้ค้างด้วยนะ
อ่า แผลไม่ได้ค้างถ้วยฝาเนี่ยก็เป็นของเจ้ามือไม่เกี่ยวกับของเราเราไม่ได้ไปวางงาน
เออ อ่ะ อันนี้อ่ะอันอันนี้เล่นทั้งคืนเราเราเล่นสองตานี่ก็หงายท้องหงายไส้แล้ว
คิดเอาแล้วกันถ้าเกิดไฮโลเห็นแบบนี้คืนนึงเราควรที่จะเห็นกี่เปิด
อ่า
ถ้าเกิดไฮโลเห็นทีสองเมตรสามเมตรแบบนี้ไปเห็นทีสิบเปิดรู้ตัวออกสิบเปิดเจ้ามือมันจะมีที่อยู่เหรอแค่ทีสองทีเจ้ามือก็หงายท้องแล้วการที่จะแทงไฮโลได้เยอะเนี่ยเราต้องมีการปูหน้าเสือไปว่าเราจะปูหน้าเสือไปในทิศทางแบบไหนให้เจ้ามือมีโอกาสสู้กับเรานิดนึงเชื่อว่า
เออหน้าเสือหน้า หน้าเสือ คือ
กำตังเต็งยี่สิบเต็งยี่สิบไฮโลเห็นหกสี่มาโต๊ดหกสี่ทีห้าพันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องมีการปูปูให้เขากินด้วย
อ่าอันนี้มันผิดทรงอ่ามันผิดทรง